มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับที่ทนเห็นหน้าจอมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราเลอะแบบรอยมืออะไรแบบนี้ไม่ได้ครับ ผมมีไอเทมใหม่มานำเสนอครับ นี่คือที่เช็ดหน้าจออเนกประสงค์ครับ ฉีดและเช็ดจบในตัวเดียว แถมสะดวกต่อการพกพาด้วยครับ มาเป็นเซ็ตด้วยอ้าวมันเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่าครับ
555INFINITY.
และกราบสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับมาจากที่เห็นไปนะครับแบบหน้าจอมือถือด้วย รอยมือ โอ้โหใช้มาทั้งวัน อันนี้ก็ไม่ได้เช็ดเลยอยู่ใช้อยู่แต่บ้าน นั่นแหละครับออกไปก่อนออกไปก่อนพวกสิ่งสกปรกทั้งหลายออกไปก่อนเราไม่ควรจะไปอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับของที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปตัวเดียวจบครบทุกกระบวนการครับมันเป็นยังไงแกะกล่องให้ดูเลยไม่ต้องพูดมากครับเจ็บคอ เราเล่นคำๆมานี่ครับผมยัง โอเคเห็นไหมครับจะมีนี่ตัวนี้ที่ผมบอกครับอเนกประสงค์สุดรวมไปถึงมีน้ำยาเติมมาให้ด้วยนะครับและพวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ มาครับดูที่ตัวนี้ของเราก่อนนะที่ผมบอกไปฉีดและเติมและพกพาได้คือตรงนี้คล้ายๆเป็นแบบเคสสำหรับ save ไว้แล้วเราพลาดกดโดนจะได้ไม่เป็นไรนะครับเราเอามือดันที่ตูดนี้ นี่คือตัวอุปกรณ์ของเราครับสังเกตนะครับเห็นรูตรงนี้คือที่ฉีดแน่นอนอยู่แล้วครับกดข้างบนเพื่อฉีดออกไปแล้วข้างๆนี้ทำไมรู้ไหมครับมันคือผ้าเช็ดเลนส์ขั้นเทพครับ ปาดทีเดียวสะอาดเลยจริงๆผมแอบทดลองใช้มาแล้วผมถ่ายใน TikTok ไปแล้วสุดยอดมากตัวนี้ไม่น่าเชื่อเลยครับแบบเล็กประมาณไฟแช็กเองนะไฟแช็กบางรุ่นบางคนทำมาใหญ่กว่านี้อีกมั้งนี่แบบกระจิ๊ดเดียวพกพาง่ายแล้วไม่ต้องกลัวแบบพลาดฉีดในกระเป๋าเพราะอย่างบอกมีเคสให้ป้องกันฉีดไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำให้ดูทีเดียวนะครับ นี่สุดยอดผมถึงมีน้ำยาเติมมาให้ด้วยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นน้ำยาสำหรับล้างเลนส์ นะครับถ้าหมดแล้วก็เปลี่ยนหลอดได้เลยเปลี่ยนได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนเพิ่งใช้นะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยไม่ก็เติมก็ได้หรือถ้าหมดแล้วจริงๆก็หาอะไรมาเติมได้เรื่อยๆนะครับง่ายมากแค่นี้เลยทุกอย่างดูดิ perfect จบในตัวเดียวเลยนะครับทีนี้ครับ ผมแค่พูดเฉยๆเพื่อนๆไม่ได้ลองมันไม่ได้ใช่ไหมต้องลองให้ดูนะครับมาเรามาทดลองใช้จริงกันดูเลยดีกว่านะครับเอามาเลยดูก่อนนะนี่ เห็นไหมครับ อันนี้มันค่อนข้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เอ้ยไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่พูดผิด ผมจับให้มันเลอะๆกว่านี้ปาดไป มันแบบหนักๆเลย <laughs> เครื่องนี้ไม่ค่อยได้ใช้เครื่องเก่านะ โอเคแล้วอย่างนี้เห็นไหมครับดูนะครับการใช้งานครับแค่ฉีดลงไปครับ เนี่ยฉีดเหมือนแบบสเปรย์อะไรสักอย่างเลยครับแค่นั้นแล้วก็เอาผ้าเนี่ยข้างๆเนี่ยปาดได้เลยครับ เห็นไหมปาดเช็ดได้เลย อันนี้คือครั้งแรกเยอะหน่อยมันจะแบบเยอะหน่อยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปาดเช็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 ด ทีนี้ถ้าอยากให้มันแห้งเร็วครับเราเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งก็ได้เปลี่ยนด้านหนึ่งด้านหลังก็ได้แล้วก็ปาดออกมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม ด้านนี้เช็ดตอนแรกที่น้ำเปียกๆพออีกด้านหนึ่งปาดปุ๊บวิง เฮ้ย ของจริงครับ แล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าเป็นสารอันตรายหรือว่าอะไรมันก็คือเหมือนน้ำยาเช็ดหน้าจอโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ใช่น้ำเปล่าเป็นน้ำยาเพื่อสำหรับเช็ดหน้าจอโดยเฉพาะออกแบบมาเพื่อสำหรับเช็ดหน้าจอมือถืออย่างนี้โดยเฉพาะเลยนะครับทิ้งไว้แห้งแป๊บหนึ่งใช้ได้เลยนะครับเรื่องกลิ่นเดี๋ยวผมดมให้ดูพิสูจน์ให้ดู ไม่มีครับไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเลยนะครับทั้งที่ตัวนี้แล้วก็ที่ตัวโทรศัพท์ของเราไม่มีกลิ่นเลยครับสุดยอดนะ <laughs> อย่างเฟี้ยวครับนี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้คือที่ใช้จริงทุกวันเลยเห็นไหมครับ วันนี้ก็ไปข้างนอกเพิ่งกลับมาพอดีเลยมาลองดูกันครับ นี่เอาด้านเดิมนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวมันจะเลอะทุกด้านอ่ะแล้วก็เช็ดเช็ดปาดปาดไปก่อนจริงๆนะคือเอาจริงนะปาดแค่เนี้ย ก็ได้แต่บางทีมันยังเปียกอยู่หน่อยนึงอันนี้มันนี้เพราะว่าใช้เมื่อกี้ด้านมาแล้วด้วยแหละใช้เครื่องเมื่อกี้มาแล้วด้วยนะครับอ่ะเห็นไหมอ่ะผมเปลี่ยนเหมือนเดิมเอาด้านข้างปาด เยี่ยมเลยไหม เห็นไหม สุดยอดอ่ะ มันแจ๋วแหววอย่างนี้เนี่ยแหละครับ อ่ะโอเคสองเครื่องมาแล้วนะเอานี่แท็บเล็ตเลยอย่างที่เห็นกันนะครับใหญ่โตหน่อยมา สังเกตให้ดูก่อนนะ ก็ทั้งหน้าสมมติว่าจะเป็นที่ซ้ำๆ <laughs> อันนี้ใหญ่หน่อยก็ฉีดให้ทั่วๆหน่อยอ่ะ โอเคประมาณ4จึ๊กก็เอาด้านเดิมไปแหละเช็ดไปก่อน <laughs> มันจะได้เปียกทีละด้านไปนะครับ โอเคอันนี้ก็เปลี่ยนมาด้านหลังเลยครับปาดข้างด้านหลังได้จะไม่พอรอบนี้ <laughs> มันใหญ่มันใหญ่ โอเคเกือบสะอาดแล้วอีกด้านหนึ่งแล้วกันจะได้วิง เห็นไหมครับ วิงวับวิบวับวิบวับ สุดยอดนะ เช็ดในตัวมันนี่แหละครับเห็นไหม แล้ววันนี้มันแห้งเร็วเราปล่อยทิ้งแป๊บเดียวก็แห้งนะครับสุดยอดเนี่ยเห็นไหมครับสามเครื่องของเราสะอาดเยี่ยมอ่องเหมือนใหม่เลยเหมือนเพิ่งถอยออกจากศูนย์เลยด้วยตัวนี้ตัวเดียวและกระจิตลิดสุดติ่งอ่ะสุดติ่งจริงนะรวมไปถึงไอ้ตรงตัวกล่องที่ผมบอกนี่นะครับอ่ะสมมุติว่าเราใส่กระเป๋าไว้ เผื่อเราพลาดไม่ตั้งใจจะหยิบอะไรไม่รู้มือกดไปโดนเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เห็นไหม มันก็จะซึมเข้าไปในผ้า อยู่บนแค่นี้ไม่เป็นไรดีป่ะ ออกแบบมาให้พร้อมเลยครับจะใช้เนี่ยเอามือสอดข้างล่างเนี่ยดึงจึ๊กออกมาแล้วก็ใช้ พลาดกดก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในนี้สุดติ่งอ่ะ <laughs> แล้วแบบเฮ้ยเห็นคนเล็กๆเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ใช้ไปทั้ง3เครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ่ะเรามาดูกันครับ เห็นป่ะ เป็นฟองที่ทำเหมือจริงๆแบบนิดเดียวเองในขวดเนี่ยคือ10มิลลิลิตรนะครับซึ่งใช้แต่ละครั้งอ่ะน้อยมากผมว่าใช้ได้แบบประมาณ 20-30 ครั้งเลยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะเยอะพอสมควรเพราะเมื่อกี้ใช้ไป3เครื่องอย่างเท่านี้เลยถ้าปกติเรามีเครื่องเดียววันละครั้งก็จะได้เดือนหรือ2เดือนได้เลยนะครับแล้วค่อยเติมในกล่องเขามีตัวเติมมาให้คือกล่องนึงซื้ออ่ะเผื่อๆใช้ได้ปีนึงอ่ะผมว่านะ สุดยอดนะ ยอดมากเลยนะครับเนี่ยเราเก็บไว้อย่างนี้กลับมาบ้านเราอาจจะเอามาผึ่งก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอับใช่ไหมผึ่งแป๊บเดียวแห้งไอ้ตัวนี้เป็นแห้งเร็วด้วยนะครับสุดยอดนะ นี่แหละครับผมขอผมมาแนะนำในวันนี้นะครับหน้ากล่องเป็นอย่างนี้ ยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจภาษาจีนหมดเลย <laughs> มันชื่ออย่างเงี้ย all in one portable screen cleaner นะครับมีหลายแบบหลายรุ่นด้วย <laughs> ไม่ได้มีเป็นทรงนี้เป็นทรงกลมเป็นทรงอีกแบบมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมให้ลิงก์สินค้าให้ไว้เป็นตัวนี้ตัวเริ่มต้นไว้นะครับ เพื่อนเริ่มเข้ามาดูที่ตัวนี้ปุ๊บแล้วถ้าไม่ชอบตัวนี้ชอบแบบอื่นไปเจอแบบอื่นสีสวยรูปร่างสวยกว่าแบบนั้นพกง่ายกว่าอะไรก็ว่าไปไปซื้อกันเลยไม่มีปัญหาอันนี้ผมมาแนะนำให้ดูนะครับว่ามันมีของสิ่งนี้อยู่บนโลกครับทำความสะอาดหน้าจอนะเพราะทุกวันนี้สมาร์ทโฟนนี่ใช้แทนเงินสดแล้วอ่ะพูดง่ายๆเราไม่พกเงินสดแล้วเราสแกนจ่าย เวลาอยู่เฉยๆก็เปิดโทรศัพท์มาดูเวลาจะหาข้อมูลก็เปิด Google ในโทรศัพท์จะโซเชียลโลกโซเชียลก็เข้า Facebook Instagram TikTok YouTube อะไรทุกอย่างมันอยู่ในมือถือหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาความสะอาดที่หน้าจอก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับถ้าใครสนใจตัวนี้น้ำยาทำความสะอาดแบบ all in one ตัวเดียวจบครบทุกกระบวนการฉีดเช็ดสะอาดเลยว้าวเย้ แต่ตอนนี้นะครับผมก็ดูไม่ออกเลยว่าหน้าของผมกับหน้าจอมือถือเนี่ยอันไหนมันเงาวิ่งกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ไปใช้ที่บอกไปใต้วิดีโอนะครับแล้วก็ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะถ้าเผื่อผมเจอของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ผมจะได้นำมารีวิวเพื่อนให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับโทรศัพท์สะอาดแล้วว้าวเท่โอ้โห